ท้องทุ่งนาป่าเขาเรานาวไพร ชนบท บ้านเมืองมาย บริเวณนี้ชื่อว่าบ้าน นางาม วัดนางามซึ่งเมื่อ ห้าปีที่แล้ว หลวงปู่มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ครับ จำพรรษาอยู่ที่นี่อันนี้คือศาลาบำเพ็ญบุญ ครับ แต่ไหนโน้นก็เป็นกุฏิ เป็นห้องสุขาด้านในโน้นห้องครัว ที่มันอยู่ที่นี่ หนึ่งพรรษา ก็ได้สร้างกุฏิไว้สามหลัง โรงครัวหนึ่งโรงห้องสุขาอีกห้าห้อง ส่วนศาลาหลังนี้มีอยู่เดิมแล้วเดิมแล้ว หอระฆังนี้ก็มีอยู่เดิมแล้ว ตัวหนังสือต่างๆก็หลวงปู่ก็เข้ามา อยู่ที่นี่เขียนไว้ทั้งหมด ด้านบนโน้นเป็นพระธาตุเจดีย์ กำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ครับตอนนี้เข้ามาในศาลาบำเพ็ญบุญ ตรงนี้สำหรับ รองรับคณะศรัทธาสาธุชนที่เข้ามา ทำบุญ ทุกวันพระก็จะมาจัด ถวาย ทำบุญกันบริเวณนี้ครับ คือตอนนี้มีพระจำพรรษาอยู่หนึ่งรูป คือ พระนิด วันนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมพระที่อยู่จำพรรษาที่นี่ แต่เดิมหลวงปู่อยู่ตรงนี้ครับ ครับบริเวณรอบรอบวัดก็เป็นเกษตร ชาวชาวนา ส่วนมากเป็นชาวนาทำนากันครับ ตอนนี้นาก็เริ่มเขียวขจี มีชุมชนหมู่บ้านอยู่เจ็ดสิบครัวเรือน เจ็ดสิบกว่าครัวเรือน ส่วนมากก็เป็นคนผู้สูงอายุ อยู่กับบ้าน ไปไหนก็ไปไม่ได้แล้ว ทำงานก็ทำอยู่แถวบ้านเนี่ย การทำนาก็ เอาแรงกันเรียกว่า เรียกว่าเอาแรงคือบ้านหนึ่งมาช่วยบ้านหนึ่งช่วยกันไปช่วยกันมาเก็บเกี่ยวไปด้วยกัน ปลูกไว้ปลูกข้าวปลูกนาไว้ก็ไม่ได้ขายไปที่ไหนเพราะทุกคนก็ปลูกข้าวเหมือนกัน ก็เอาไว้กินไว้กินไว้ใช้ ถ้ามีมากกินไม่ทันก็ ส่งขายข้างนอกบ้างครับ ตอนนี้ก็ นำภาพบรรยากาศของบ้านนางาม ตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ